ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลแม่เหียอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้รับผลกระทบจากเครื่องบินขึ้นลงจนทำให้ได้รับผลกระทบต่อการพักผ่อนหลังคาบ้านได้รับความเสียหายจากแรงสั่นสะเทือนเวลาฝนตกทำให้เกิดน้ำรั่วรวมตัวกันไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนมติคณะรัฐมนตรี สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อนุญาตให้เปิดสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหตุมิชอบด้วยกฎหมายและไม่ได้ดำเนินการตามที่รัฐธรรมนูญ หกสิบ มาตรา ห้าสิบแปด และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ด้านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ระบุบอกว่าการเปิดท่าอากาศยานเชียงใหม่เป็นการรองรับเที่ยวบินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวมากนักแต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวและยังเป็นการปลดล็อกข้อจำกัดด้านเวลาที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวรองรับเที่ยวบินระยะกลางหรือระยะไกลที่ใช้เวลาบินหลังเที่ยงคืนซึ่งไม่เกินมาตรฐานที่ตั้งเอาไว้ก็คือ สิบแปด เที่ยวบินในช่วงยามวิกาลเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดครับ